ไหนๆก็มาในงานแล้ว ยุคสมัยที่น้ำมันแพงขนาดนี้ก็จะพามาดูว่าจริงๆแล้วเงินหนึ่งล้านบาทมันสามารถซื้อรถไฟฟ้ารุ่นไหนได้บ้าง ครับตอนนี้เราก็อยู่ในงาน Motor Show นะครับที่เมืองทองธานีนะครับวันนี้เนี่ยไหนๆก็มาในงานแล้วก็จะพามาดูว่าจริงๆแล้วเงินหนึ่งล้านบาทณตอนนี้มันสามารถซื้อรถไฟฟ้ารุ่นไหนได้บ้างยุคสมัยที่น้ำมันแพงขนาดนี้ทุกค่ายก็เรียกว่าเบ่งเลยเบ่งผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าตัวเองออกมาเต็มไปหมดเลยมันมีตั้งแต่ segment รถแบบรถไฟฟ้าเหมือนรถเล็กเลย eco ยันแบบรถแบบตัวเทพเลยอย่างปอร์เช่ก็เข็นออกมาแต่วันนี้เอาแบบ ซื้อหากันได้ง่ายๆเนี่ย หนึ่งล้านบวกลบนิดหน่อยมีค่ายไหนก็ทำกันบ้างไปดูกันครับ นี่ครับ มาละค่ายแรก ORA Good Cat นะครับหรือเจ้าแมวดีก็เมื่อกี้เดิน survey ดูแล้วออร่าเนี่ยมันจะมีรุ่นแบบผมจำได้ว่ามันมีรุ่นประมาณ เก้าแสนกว่าบาทแล้วก็ตอนนี้ในงานเนี่ยมีคันคิมทีมนู่นน่ะหนึ่งล้านสามหมื่นแปดพันบาทก็น่าจะเป็นตัวสเปคท็อปของไอ้เจ้านี่ก็โอเคนะล้านกว่าบาทก็ได้ ORA Good Cat แล้วก็ตอนนี้ออร่ามันก็เอาตัวนี้มาปรับปรุงใหม่มีเนี่ย Good Cat แบบ จี ที สีมันก็ดูแบบโคตรซิ่งเลยอะล้อเลยอะไรเงี้ยแบบมันก็พยายามทำนะติดแบบคาร์บอนคาร์บอนมาผมว่าอันเนี้ยจริงๆก็สวยล่ะ ดูแบบดูมันดูเต็มขึ้นอะ ราคาก็เนี่ยผมว่า ไอเนี้ยเพิ่มอีกก็แสนกว่าบาทอะไรเงี้ยแบบล้านหนึ่งอะไรเงี้ยสำหรับ รถไฟฟ้าแบบนี้ก็ก็น่าใช้ครับไปเดี๋ยวไปดูค่ายอื่นกันต่อ ตอนนี้ครับมาดูอีกคันหนึ่งครับที่ราคาอย่างที่ผมบอกล้านบาทไปดู เอ็ม จี ดีกว่า เอ็ม จี อี พี นี่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท เอ็ม จี อี พี นะครับงบประมาณหนึ่งล้านบาท จริงๆผมว่ามันก็คุ้มคุ้มค่านะมันเป็นรถรถครอบครัวขนาดใหญ่แล้วกันที่งบประมาณเนี่ยหนึ่งล้านบาทมันใหญ่กว่าไอออร่าแบบ Good Cat เยอะเลยอะ ดูข้างหลัง นี่ครับ ยาวใหญ่ยาวใหญ่เปิดไงวะ ดูที่ที่เก็บของหน่อย โอ้ใหญ่แล้วเนี่ยใส่กระเป๋าเดินทางแบบไอ้ full size luggage ได้สองใบอ่ะใครมีลูกอะไรเงี้ยไปรับส่งลูกในลุงในกรุงเทพเนี่ยผมว่าเหมาะสมเลยนะทีนี้ก็มาดูต่ออีกคันหนึ่งยังอยู่ในค่าย เอ็ม จี นะครับเหมือนเดิมนะครับ นี่ เอ็ม จี แซด เอส อี วี ก็คือ แซด เอส เนี่ยมันก็จะมีรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปปกตินะครับแต่เจ้าเนี่ยก็คือเป็น แซด เอส เวอร์ชัน Full อี วี เลย เนี่ยราคาเริ่มต้น เก้าแสนสี่พัน ก็คุ้มค่านะมันก็เป็นรถที่อยู่ใน segment เดียวกับเอ่อ เป็น city แบบ เอส ยู วี ดูภายนอกรวมๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ แซด เอส ตัวธรรมดาแต่ที่ต่างกันชัดเจนเลยเนี่ยคือส่วนของกระจังหน้ามีที่ชาร์จไฟเลยตรงนั้นเลยแล้วก็มีตัวของเอ่อเป็นเหมือนแบบ ทรี ดี Print ไม่มีรูระบายอากาศล้อก็ไอ้พวกเนี้ย อี วี ก็สไตล์เนี้ย เหมือนล้อพวกแบบ Aero Disc สวยสวยสวย ไปครับ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปดีกว่า มาดูอีกอันหนึ่งครับ อันนี้ยี่ห้อชื่อ Poco มันเป็นรถจีน อันนี้สี่แสนสามดูสปอร์ตเลยสองประตู นี่ ให้ดูข้างในหน่อย ภายใน โหมันก็นั่งแบบ ถ้านั่งสองคนมันก็ มันก็ไม่ใหญ่อะพูดตรงๆ มันเหมือนกับแม่งเหมือนกับรถกอล์ฟอะ แต่ว่ามันไหนลองปิดหน่อยดิ เออจริงๆมันก็นั่งมันก็นั่งสบายดีนะ ถ้าเราปิดผมว่าดีอยู่ดีอยู่ แล้วก็พวก interior อะไรมันก็ ดูดีอะ ไหนไหนไหนดูป้ายราคาดิ ดูสเปคด้วย Poco เอ็ม เอ็ม นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นี่ ชาร์จก็คือ หกถึงแปด ชั่วโมงก็ไม่ได้ถือว่า นานอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นเหมือนกับก็น่าใช้ นี่มีอีกรุ่นหนึ่งเป็น Poco อันนี้เป็นรถ สี่ ประตูนะครับ อันนี้ชื่อรุ่นเออดีๆนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนสองหมื่น ก็อันนี้มันน่าจะเน้นแบบรถครอบครัวเลยแหละ มันมีสี่ที่นั่ง ก็จริงๆ อันนั้นมันแพงกว่าหมื่นหนึ่งเพราะมันอะไรวะ มันสปอร์ตอย่างเงี้ยเหรอ แต่ถ้าเป็นผมเลือกซื้อใช้งานเนี่ย ผมน่าจะต้องซื้อคันนี้ เพราะว่ามันก็ขนของได้เนาะ อยู่ในราคาที่ โอเคอะสี่แสนกว่าบาทได้รถแบบเนี้ย ไฟฟ้า น่าสนใจ หน้าตาดี นี่หน้าตาดีอยู่ โอเคครับ ไปดูอีกคันหนึ่งไหนๆก็ มาแล้ว อันนี้คือรถ ผมไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงว่าอะไร มันชื่อว่าแบบว่าเนต้าแล้วกัน ตามอันนี้ผมอ่านอ่านเสียงตามตัวอักษรก่อนเนต้ายูโปร ก็เป็นรถดูคันใหญ่เหมือนกันนะ segment เหมือนกับ เออแม่งเหมือนพวกแบบว่า ซี อาร์ วี เอ้ย เล็กกว่า เหมือนกับอะไรนะ เอ็ม จี แซด เอส ดีกว่าประมาณนี้ อันนี้ก็ดูดีนะ เขาบอกว่ารถจริง มาประมาณช่วงปลายปี ก็น่าสนใจครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าปลายปีเนี่ย มันจะเปิดตัวมาที่ราคาเท่าไหร่ ดีอยู่ครับ ผมได้ยินแว่วๆนะครับ เมื่อกี้ว่ารุ่น S นะครับของเจ้าเนี่ยวิ่งได้พันกิโล ถ้าพันกิโลจริงราคาล้านกว่าบาท น่าตื่นเต้นมาก ก็สรุปแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ พาไปดูนะ รถไฟฟ้าที่ราคา ที่ใครถามว่าช่วงนี้เงิน หนึ่งล้านบาทเนี่ย มันสามารถซื้อรถไฟฟ้าได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ เมื่อกี้เท่าที่นับดูคร่าวๆเนี่ยน่าจะมีประมาณสัก ห้าหก รุ่นนะ ก็จะมีอะไรนะ ทวนความจำก็จะมี Ora Good Cat จะมีเอ่อ เอ็ม จี สองคัน ก็จะมี เอ็ม จี ที่มันเป็นเหมือนรถแวน เอ็ม จี แซด เอส ที่เป็น อี วี คันหนึ่ง แล้วก็มีเมื่อกี้มีไอ้ Poco สองคัน แล้วก็มียี่ห้อใหม่ที่ชื่อแบบไอ้เนต้าเนี่ย ที่กำลังจะออกนะครับ ก็มีตั้งแต่ล้านล้านล้านแบบล้านหนึ่งล้านสองจนไปถึงนั่นแค่สตาร์ทที่ ถูกที่สุดที่วันนี้เจอในงานที่เป็นรถที่จดทะเบียนได้เนี่ยก็คือเจ้าไอ้ Poco เมื่อกี้เนี่ยที่มันสี่แสนสองถูกสุด ก็โอเคนะครับ จริงๆก็นับว่าเป็นตลาด ที่ มีตั้งแต่รถ รถเล็กเลยอะยันไปถึงรถไฟฟ้าคันละสิบล้านตอนนี้ผมว่าตลาด รถไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยในอนาคตเนี่ยน่าจะดุเดือดและมีมีตัวเล่นที่เรียกว่ายังไงหลากหลายขึ้นทุกปีในตลาด ก็ต้องรอติดตามดูว่าจริงๆช่วงปลายปีนี้มันจะมีรถใหม่ๆอะไรเข้ามาอีกไหมผมว่าเทคโนโลยีพัฒนาเร็วก็วันนี้ก็เขาได้ข้อสรุปแล้วเงินหนึ่งล้านบาทซื้อได้ประมาณห้าหรือหกรุ่นก็เป็นรถที่ใช้งานได้จริงครับ